สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อกี้ โทรศัพท์มันค้างแอปมันเต็ม นะครับตอนนี้เราก็เติมไปแล้วนะครับอย่างละหนึ่งช้อนนะครับนี่คือหัวเชื้อ เลี้ยงลายแดงโดยไม่อาศัยน้ำเขียวแล้วก็ไม่ต้องพึ่งแดดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาใน inbox ได้นะครับราคาเบาๆนะครับขายกันเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อจาก ลุงป้อมได้นะครับ พี เค Beta Base เชียงใหม่นะครับ ในราคาเบาๆนะครับเราขายกันแค่ ขวดละขวดเล็กนะครับขวดเล็กขวดประมาณ เอ่อ ร้อยแปดสิบ ซี แอล นะครับ ร้อยแปดสิบ ซี แอล ก็ประมาณขวดโซดาจะ ขนาดประมาณขวดโซดาได้นะครับเป็นขวดพลาสติกนะครับ นะ ราคานี้ รวมค่าส่งแล้วนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆไปใช้กัน ดูนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วย นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ